สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระสมเด็จวัดเกศไชโย จัดสร้างและปลุกเสกโดย สมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี องค์นี้เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ เป็นพระสมเด็จจะมีกรอบกระจกนะครับ วัดเกศไชโยเอกลักษณ์นะครับ จะมีกรอบกระจก เข้ามาจากขอบพระนะครับ จะมีเส้นกรอบกระจกรอบองค์นะครับ องค์นี้มีฐาน7ชั้นนะครับ เลยเรียกว่าพิมพ์7ชั้น การแตกกุของพระสมเด็จวัดเกศไชโย เกิดขึ้นปี 2430 เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชโองการ ให้บูรณะวัดไชโยใหม่ ซึ่งมีการสร้างวิหารครอบองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ จำเป็นต้องมีการกระทุ้งฐานราก พระพุทธรูปใหญ่ เมื่อโดนแรงสั่นสะเทือน จึงได้พังทลายลง เป็นเหตุให้พบพระเครื่อง ซึ่งเป็นพระสมเด็จ บรรจุกุหล่นลงมากระจายเกลื่อน ซึ่งเป็นการบันทึกของพระยาทิพโกษา สอนโลหะนันท์ ได้บันทึกบอกเล่าว่า พระธรรมถาวร สามเณรที่ช่วยเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ตำผง เพื่อสร้างพระสมเด็จ เมื่อประมาณปี 2409 ที่วัดระฆังว่า สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นผู้สร้างพระสมเด็จวัดเกศไชโยขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับโยมมารดา ที่ชื่อว่าเกศ ถือเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์7ชั้น ในกุนี้จะมีพิมพ์อกล่อง หูใบสี พิมพ์7ชั้นนิยม พิมพ์6ชั้นอกตัน พิมพ์6ชั้นอกตลอด ส่วนที่เหลือรองลงมา ก็จะเป็นพิมพ์7ชั้นหูใบสี และมีอีก10กว่าพิมพ์ จากการบันทึก หลังจากแตกกุ สำหรับจุดพิจารณานะครับ จะเป็นพระสมเด็จ หูใบสี มีพระเกศนะครับ7ชั้นนิยมพระเกศ จะเหมือนเปลวเทียนสะบัดนะครับ จะขึ้นไปเป็นเปลวเทียนและสะบัด ไปทางขวานิดนึงนะครับ ใต้กรอบกระจกนะครับ ถ้าพลิกพระดูดีๆนะครับ ใต้กรอบจะมีเหมือนเส้นนะครับ ถือเป็นตำหนิสำคัญของ7ชั้นนิยมพิมพ์ A เลยนะครับ จะเห็นเป็นเส้น เกิดจากแม่พิมพ์นะครับ อยู่ใต้ฐานกรอบกระจก ต้องพลิกดูนะครับ กรอบกระจกด้านบนนะครับ มุมด้านซ้ายก็จะเป็น เหมือนปลายธงสะบัดนะครับ เป็นกรอบขึ้นไปจะไม่ตรงครับ ขึ้นไป สะบัดนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะมีคาบ กุเหมือนกันนะครับ วัดเกศไชโยเนื้อจะละเอียดกว่าสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สมเด็จพุทธจารย์โต สร้างก่อนนะครับ ที่จะสร้างสมเด็จวัดระฆัง ท่านไปสร้างที่บ้านเกิด แม่ของท่านนะครับ ที่จังหวัดอ่างทอง วัดไชโยนะครับ นี่เป็นการพิจารณาเบื้องต้นนะครับ จะเป็นพระ เนื้อปูนนะครับ ราคาในปัจจุบันสูงมากนะครับ เล่นหากันหลักล้านนะครับ ของแท้จะพบเจอยากมากนะครับ